สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ 68 แยก 1 นะครับ เสรีไทยมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้นะครับผมมียาริสเข้าใหม่ 1 คันนะครับ อันนี้คือสภาพแรกรับนะครับผม ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับผมหรือเก็บงานอะไรเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเอามาให้พี่ๆชมกันก่อนนะครับผม คันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Yaris นะครับผมโฉมปี 2024 นะครับ คันนี้เป็นตัว 1.2 Sport นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับของปี 2024 แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีการปรับโฉมจากปีที่แล้วเนี่ย มาหลายจุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับได้ไฟด้านหน้านะครับมาเป็นแบบ LED Projector มาเรียบร้อยนะครับผม กระจังหน้าได้แบบใหม่มานะครับ แบบ ทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับ จากตัวโฉมปีที่แล้วนะครับโฉมปี 23 นะครับ สภาพคันนี้สวยเดิมนะครับ สี เหลี่ยมสันรถนะครับผม คิ้วกันสาดมีมาให้นะครับ คันนี้นะครับได้ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับ คันนี้มาพร้อมกับยางปี 24 เลยนะครับ เป็นยางติดรถมาเลยนะครับ แอบบอกนิดนึงนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยนะครับผมใช้งานมาปีหนึ่งเนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 5,000 นะครับ ประมาณ 5,000 นิดๆ 5,200 ประมาณนี้นะครับ คันนี้ได้ยางโยโกฮาม่ามาด้วยนะครับ ยางคุณภาพดีทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นสภาพแรกรับนะครับผมต้องบอกก่อนอาจจะมีฝุ่นมี เลอะอะไรมาบ้างนะครับผม ให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ ไฟท้ายใหม่นะครับผมเป็น LED Light Guiding นะครับผม แต่เป็นแบบใหม่จากปีที่แล้วนะครับผม คันนี้ ติดสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับ สวยสปอร์ตมากนะครับ สีก็สวยนะครับ สีเทา สีเทาดำนะครับคันนี้ ระบบ smart key นะครับมีมาให้นะครับผมคันนี้2ฝั่งเลยนะครับผม ทั้งคนขับนะครับ ทั้งผู้โดยสารนะครับ แถวหน้านะครับ พี่ๆคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ 0611626662 ปาแปงนะครับ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะครับ รถคันนี้นะครับ เรามีการตรวจเช็คนะครับถึง 247 จุดนะครับ และก่อนส่งมอบเนี่ยเราจะมีการเช็คกับบริษัทข้างนอกอีกนะครับผมถึง 215 จุดนะครับ เป็นบริษัทชิคครับผม เป็นมาตรฐานของเยอรมันนะครับ อันนี้พี่ๆมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าได้รถคันนี้ไปเนี่ย ได้รับคุณภาพที่แบบ เต็มๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับผม ภายในคันนี้นะครับ คุมโทนด้วยสีดำนะครับ จะได้เป็นเบาะ ผ้านะครับผมรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ เป็นเบาะผ้าผสมหนังสังเคราะห์นะครับ นี่ พวงมาลัย3ก้านนะครับผมเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับผม เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายวางสายจากพวงมาลัยได้เลยนะครับคันนี้ พุชสตาร์ทมีมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง สตาร์ทรถกันดูนะครับ ไฟแจ้งเตือนต่างๆนะไม่มีนะครับ รถสภาพสวยงามสมบูรณ์นะครับ เห็นเลขไมล์ไหมครับ คันนี้เลขไมล์ 5,220 กิโลนะครับผม ใหม่มากๆนะครับ รถคันนี้ คันนี้นะครับ ซึ่งปีก่อนหน้านี้เนี่ย ปีโฉม 2023 นะครับผม จะไม่ได้จอแบบนี้นะครับผม คันนี้เนี่ยได้จอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะครับผม Android Auto นะครับ Apple CarPlay มีมาให้เรียบร้อยนะครับ Air Auto นะครับผม เกียร์เป็นแบบธรรมดาเกียร์เป็นแบบออโต้ด้วยนะครับผม คอนโซล ด้านหน้านะครับ สภาพสวยงามนะครับ ไม่มี รอยแตกนะครับผม เบาะภายในก็สวยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะครับ สะอาดสวยนะครับผม รอยยันรอยเจิมต่างๆนะครับ ไม่มีเลย แอร์กระจกตัวนี้นะครับ เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ยังไม่ใช่แบบตัดแสงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น กระจกแต่งหน้ามีมาให้นะครับ นี่ อันนี้มีเฉพาะของคนขับนะครับผม ของผู้โดยสารยังไม่มีมาให้นะครับ แอร์แบ็กคันนี้มีให้7ใบนะครับผม ความปลอดภัยรับรองว่าจัดเต็มนะครับ มีจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับของคันนี้ one touch นะครับผมกระจก one touch นะครับมีสำหรับคนขับนะครับผมนี่ ขึ้นลง one touch นะครับอันนี้สำหรับคนขับนะครับมีมาให้นะครับ เดี๋ยวพาพี่ๆไปดู ด้านหลังดูด้านนอกกันต่อนะครับดูโครงสร้างตัวรถเนาะ ให้ดูโครงสร้างตัวรถกันนะครับผมอันนี้หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะครับคมชัดเจนนะครับนี่ ให้ดูนะครับ แผ่นสติกเกอร์ต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะครับผมไม่มีร่องรอยการงัดแงะนะครับหัวน็อตนี่ ไม่มีรอยขยับเลยนะครับรอยงัดแงะไม่มีเลยนะครับอันนี้ แรกรับนะครับต้องบอกอย่างนี้ ฝุ่นอะไรอาจจะยังมีอยู่นะครับยังไม่ได้ทำการล้างนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาแกะดูตรงเม็ดอาร์กันนิดนึงนะครับ นี่ ต้องบอกว่า รถใช้งานมาแค่ 5,000 โลนะครับ สภาพกริบๆเลยตรงนี้นะครับ คันนี้เป็น ตัว 1.2 Sport นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่า ฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานเนี่ยมีมาให้ครบนะครับผมระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับมีมาให้ครบ นะครับ เหลี่ยมสันตัวรถนะครับผม นี่เดี๋ยวเราไปดู ภายในด้านหลังกันนิดนึงนะครับผมว่า นั่งแล้วจะเป็นยังไงนะครับกว้างขวางไหมหรือว่านั่งอึดอัดไหมนะครับ อันนี้จะเป็นเล็กรูมนะครับ นี่ต้องบอกว่าเหลือเยอะมากๆนะครับผมนั่งสบายแน่นอนนะครับ โดยสาร4คนหรือ5คนเนี่ย สบายๆเลยนะครับนี่ และใครที่บ้านมี เด็กเล็กนะครับผมที่ต้องใช้คาร์ซีทอะครับ คันนี้เนี่ยมีจุดที่ สำหรับล็อก คาร์ซีทเด็กแบบ ISOFIX มาให้นะครับผมนี่อยู่ตรงจุดนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับจะมีจุดล็อกให้ สองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวา มีมาให้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับผมนี่ สเกิร์ต มีท่อมาให้อีก2ท่อนะครับสวยๆเลยคันนี้ดูสปอร์ตมากนะครับสปอยเลอร์นะครับอันนี้ได้เป็นแบบ ducktail นะครับ มีติดมากับตัวรถเลยนะครับเล็กๆดูสปอร์ตเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ถาดท้ายนะครับมีมาให้นะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับยังไม่มีการใช้งานแกะใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวมาดูอะไร ที่เขาให้มานะครับ อุ้ยคันนี้นะครับได้เป็นแบบที่ปะยางนะครับผม แม่แรงนะครับต่างๆมีให้ครบนะครับนี่ อันนี้ฝาท้ายนะครับซีลนะครับเดิมๆเลยหัวน็อต อันนี้แผ่นปิดด้านหลังนะครับแน่นๆเลยนะครับหมุดไม่มีหลุดเลยนะครับ นี่ ซีลฝาท้ายนะครับไม่มียุบนะครับไม่มีบุบนะครับ สภาพเดิมๆเลยนี่หัวน็อตนะครับสีเดิมนะครับ จุดเชื่อมรอยต่อต่างๆนะครับ สวยงามนะครับอันนี้ เดิมๆจากโรงงานนะครับผมนี่ ซ้ายขวานะครับ สภาพสวยงามนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับผมรุ่นนี้นะครับ 1.2 Sport นะครับคันนี้ปี 2024 นะครับ ต้องบอกว่าอัปเกรดมาจากตัวปี 23 นะครับ หลายจุดกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ ล้อแม็กกระจังหน้านะครับผมไฟท้าย หรือจอนะครับผม จอภายในนะครับผมอัปเกรดมาจากปี 23 ค่อนข้างเยอะนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับที่กำลัง จะไปออกป้ายแดงนะครับลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับคันนี้เนี่ยสภาพเนี่ยเทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะครับเพราะใช้งานมาน้อยมากนะครับแค่ 5,000 โลเท่านั้นเองนะครับ สนใจนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับปาแปงนะครับเซลล์ปาแปงบริษัทเพชรยนต์นะครับ โทร 0611626662 ยินดีให้บริการพี่ๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆเต็มที่นะครับผม วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะอัปเดตให้พี่ๆชมทุกวันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ